อ่ะต่อไปนะครับ ส่วนท้ายๆแล้วนะ เมื่อกี้เราบอกว่าผู้รับผิดชอบด้านพลังงานใช่ไหมครับ คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างนี่นะ ให้ดูภาพคร่าวๆ ถ้าท่านจบปวชปเอ้ยถ้าถ้าท่านจบปวส ท่านต้องบวกประสบการณ์ แล้วก็บวกผลงาน คือคือเวลาคุณจะสมัครอ่ะ จะสมัครเข้าอบรมคอร์สอ่ะ คุณก็ต้องแนบเอกสารพวกนี้ไปด้วย โอเคไหมครับ แต่ถ้าคุณจบปตรีด้านวิศวะหรือวิทยาศาสตร์ เขาตัดเรื่องอะไรออกครับ เขาตัดประสบการณ์ออกเนาะ โอเคไหม แต่ว่าคุณก็ต้องมีผลงานในการเข้าโครงการอนุรักษ์พลังงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ถึงจะยื่นได้ ถ้าคุณจะเป็นผชอผชลธรรมดาสามัญเนี่ย เข้าคอร์สห้าวันที่ว่าสี่วันครึ่งเรียนครึ่งวันสอบเนี่ย แล้วก็อยู่ประจำโรงงานอาคารที่ใช้หม้อแปลงเกินเท่าไหร่นะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า เค วี เอ หรือว่าพลังงานรวมเกิน ยี่สิบ ล้านเนี่ย ก็ไปเข้าคอร์สสามัญ แต่ถ้าอาคารโรงงานคุณใหญ่ใช้หม้อแปลงเกิน สามห้าสามศูนย์ เค วี เอ หรือว่าพลังงานรวมเทียบเท่าพลังงานไฟฟ้าเกิน หกสิบ ล้านเมกะจูล คุณต้องมีสามัญหนึ่งคนบวกอาวุโสอีกหนึ่งคนเป็นอย่างน้อย มีเยอะกว่านี้ได้ แต่อย่างน้อยต้องมีอย่างนี้ จับ จับถูกไหมครับเนี่ย ถ้าโรงงานเล็กสามัญหนึ่งคนพอ แต่ถ้าโรงงานใหญ่เกิน สามห้าสามศูนย์ หรือ หกสิบ ล้าน คุณต้องมีสองคน เป็นสามัญหนึ่ง เป็นอาวุโสหนึ่ง เยอะกว่านี้ได้ แต่นี่คือขั้นต่ำ โอเคไหมครับ การทดแทนคนเดิมที่ลาออกไปเลยพวกนี้รายละเอียดปลีกย่อยนะ ผมข้ามนะ หน้าที่ก็คือนั่นแหละดูแลเรื่องกิจกรรมพลังงานทั้งหมดของโรงงานนะครับ อ่า พวกนี้ข้ามนะ พวกนู่นนี่นั่น แล้วก็เนี่ยครับ สมัครอะไรก็จะมี ก็จะมีแบบฟงแบบฟอร์มอะไรเนี่ย จริงๆมันอยู่ใน ผมดาวน์โหลด อ่า สไลด์ สไลด์ไม่ขยับ เกิดอะไรขึ้น ขยับไหมเนี่ย